วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เครื่องฉีดน้ำ BONCHI รุ่นปรับแรงดันได้นะครับ ในราคา 2,190 บาท ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ในราคานี้อย่าเพิ่งว่ามองว่าแพงนะครับ ถ้าจะไปเทียบกับที่เขาขายกัน 1,300 1,400 1,500 ไม่ได้นะครับ เพราะตัวนี้จะได้มาตรฐานมอก.นะครับ มาตรฐานอุตสาหกรรมไทยนะครับผม มีการตรวจสอบจากหน่วยงานราชการนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการประกอบนะครับ ได้มาตรฐานหมด ไม่ต้องเสี่ยงกับไฟดูดนะครับผมเครื่องฉีดน้ำเวลาซื้อนะครับ แนะนำให้ของมีมาตรฐานนะครับ เพื่อรักษาชีวิตเราไว้นะครับผม เรามาดูที่ตัวเครื่องนะพี่ มาตรฐานที่ระบุไว้นะครับ ต้องเป็นตัวไซส์ใหญ่นะครับผม ความยาวของเขาอยู่ที่ 37 เซนนะครับ แล้วก็สามารถปรับแรงดันได้ มอเตอร์ก็จะเป็นตัวใหญ่อย่างดีเลยนะครับ ตามมาตรฐานที่เป็นกฎเขาออกควบคุมไว้ สายไฟก็ต้องมีมาตรฐานนะครับ เป็นสายเส้นมาตรฐานเส้นใหญ่ แล้วก็3ขามีสายดินในตัว สายอัดฉีดก็เป็นตัวยางอย่างดีเลยนะครับ ความยาว 12 เมตร ตัวนี้ก็จะมีสายดูดน้ำและกระปุกพ่นโฟมให้ ปืนก็เป็นพลาสติก ABS นะครับ จะเป็นของใหม่ในการผลิตเลย ไม่ได้พวกปืนถูกที่เขาจะใช้วัสดุรีไซเคิลมาทำที่ว่าชอบแตกกันบ่อยๆนะครับผม ลองดูเนื้องานนะครับ มีก้านแถมให้อีก2อันนะพี่ ก็คือว่าพี่จะใช้งานเป็นปืนสั้นก็ได้ ถ้าเราต่อก้านอันเดียว ก็จะเป็นปืนขนาดกลาง ก้าน2อันมาต่อกันก็จะเป็นปืนยาว คู่มือการใช้งานก็ตรงนี้นะครับ เป็นภาษาไทย ไล่ดูได้เลยนะครับผม วิธีการใช้งานวิธีการบอกข้อควรระวังมีหมดนะครับ มีเอกสารจากทางราชการนะครับผมใบอนุญาตให้จำหน่ายนะครับ เครื่องฉีดน้ำที่ได้รับมาตรฐานมอก.ไม่ต้องเสี่ยงกับเครื่องไม่มีมาตรฐานและไฟดูดนะครับผม แล้วตรงที่เราพูดเนี่ยไม่ได้พูดลอยๆนะครับ สามารถตรวจเช็คได้นะครับ เขาจะมี QR code บอกรายละเอียดสเปคเครื่องหมด เป็นสเปคตามจริงนะพี่ ไม่ได้เว่อร์ๆนะครับผมที่เขาบอกกัน 4-5,000 วัตต์เว่อร์ๆอันนี้สเปคตามจริงครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรวจสอบได้นะครับเนี่ยฮะ มีเลขที่จดแจ้งอะไรหมดนะครับ กับเครื่องฉีดน้ำปลอดภัยตัวนี้ เครื่องฉีดน้ำนะครับผมแรงดันสูง ตัวนี้นะครับ แนะนำให้เล่นเป็นแบบมีมอก.ดีกว่าครับ มันปลอดภัยกว่านะครับผมไม่ต้องเสี่ยงกับการโดนไฟรั่วไฟดูดนะครับ กับการใช้งานเครื่องฉีด3ระบบบอนชินะครับ ระบบที่1 สายยางต่อเข้าตัวเครื่องก็ฉีดได้เลยครับ พอกันครับ ปืนเขาก็ปรับเป็นน้ำกระจายได้นะครับ หมุนปลายปืน ระบบที่2ดูดน้ำจากถังนะครับ เอาสายยางที่แถมให้เนี่ยใส่ถังแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาฉีดได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับก็สามารถเบาได้ น้ำก็จะเบาได้นะครับผมปรับตามความแรงความเบาที่เราต้องการได้เลยครับ กระปุกที่แถมทำโฟมให้นะครับแค่สวมปลายปืนก็สามารถฉีดโฟมได้เลยเอากระปุกออกจากปืนนะครับก็ฉีดน้ำเปล่าต่อได้เลยนะครับสะดวกสบายเลยกับการใช้งานระบบที่3เอาสายยางดูดกับถังที่ผสมน้ำยาล้างรถนะครับก็ฉีดเป็นฟองได้เลย ถ้าจะใช้น้ำเปล่าต่อก็เอาสายยางเนี่ยมาใส่ในน้ำเปล่าก็ฉีดน้ำเปล่าต่อได้เลยครับ ก็จบกับการใช้งาน3ระบบนะครับของเครื่องฉีดน้ำBONCHIนะครับผมที่ได้มาตรฐานมอก.ปลอดภัยนะครับไร้กังวล